สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวอิสานมักม่วนพี่น้องค่ะ วันนี้พามากินข้าวเช้าพี่น้อง ลูกค้าบ่ มาม่าฮ้อนๆพี่น้องค่ะ ตอนเช้าเนาะ อากาศมันครึ้มมาอีกแล้วพี่น้อง มื้อเช้าลงมาใส่บาตรนี่ก็บ่หนาวเด้ แต่ว่าสวยขึ้นมาแล้วก็ครึ้ม เทิงครึ้มเทิงหนาวพี่น้อง อิหยังคือเป็นแนวนี้ มาจ้ะ กินต้มมาม่ากับสาวอิสานอาหารเช้าพี่น้องค่ะ ก่อนเริ่มงานเนาะ แล้วก็ได้หมูปิ้งไม้หนึ่ง ข้าวเหนียว 5 บาทพี่น้อง ชีวิตคนเฮ็ดงานนะพี่น้องเนาะ มีแฮงคอพี่น้อง ฮ้อนๆแบบลองลงคอเลย ฮ้อน <laughs> ครับ <laughs> พี่น้องได้หยังข้าวเช้าเนาะ กินแบบเดียวกันอยู่ดอกคือเนาะค่ะ ผู้ใดเฮ็ดงานอาหารเร่งรีบนะ <laughs> ต้มมาม่า อยู่เซเว่น เย็นพี่น้อง เย็นแฮง จักองศาเนาะตอนนี้ อายสวดๆ พี่น้อง มีแฮงคอพี่น้อง ลูกค้าส่งงานมาแล้วพี่น้อง จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องอีกนะคะ ฝากชมมาอีกคลิปเนาะ สาวอีสานก็สิเมี้ยนพาข้าวตอนเช้าแล้วค่ะพี่น้องจ้ะ ค่ะ ส่งงานมาแล้วก็สิได้เฮ็ดงานค่ะพี่น้องจ้ะ ฝากพี่ฝากน้องนะคะ พี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้สาวอีสานนำแหน่ เพื่อว่าสิบ่พลาดการติดตามคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ สาวอีสานก็ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับการติดตามทุกๆ ท่านนะคะจ้ะ สาวอีสานก็จะพยายามเฮ็ดคลิปของเจ้าของให้ดีๆ ขึ้นไปนะคะ พี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเรื่อง เริ่มเฮ็ดอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้ทันว่าได้มีเวลาเฮ็ดเป็นจริงเป็นจังเนาะ คือเนี่ย อย่างเช่นวันเนี้ยสาวอีสาน จะเริ่มทำงาน มันมีเวลา สาวอีสานก็เฮ็ดพี่น้อง แต่ถามว่าใจน่ะอยากเฮ็ดบ่ อยากเฮ็ดแฮง แต่ว่าด้วยหน้าที่ภาระเนาะ บางวันก็บ่สะดวก บางวันก็ว่าง จั่งได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ พี่น้องก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าจั่งใดสาวอีสานก็ยังอยากเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่จ้ะ จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจอีกคลิปเนาะพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวอีสานก็เดี๋ยวขอโตไปเฮ็ดงานกับลูกค้าก่อน เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ ขอบพระคุณนะคะ สำหรับการติดตามเนาะพี่น้องเนาะค่ะ พ้อกันคลิปต่อไปได้อจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง